สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องเรื่องของ เออตัว Corner Mullion กันนะครับ พวกเราคงเคยใช้ Corner Mullion กันไปบ้างแล้วนะครับ แต่บางครั้งเราต้องการให้ตัวมุมของโมเดลนั้นมันเจอกันที่กระจกโดยไม่มี ไม่มี mullion นะครับ เป็นกระจกเปลือยมาชนกันนะครับ ในกรณีที่เป็น corner แบบนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ไวๆนะครับ เอาล่ะ เราจะลองดูเริ่มต้นก่อนนะอันนี้เป็น basic ธรรมดานะครับ พวกเราคงเคยใช้ไปแล้วมี quad นะครับ อันนี้มี quad corner มี V corner นะครับ มี trapezoid นะครับ แล้วก็มี L corner นะครับ อันนี้ก็เป็น standard ธรรมดา แต่ถ้าเราต้องการให้กระจกไปชนกันนะครับ แน่นอนในแว็บแรกที่เราคิด เราก็ใช้วิธีลบ mullion ทิ้งไป กระจกก็น่าจะไปเจอกัน ผมจะยองยกตัวอย่างมุมนี้แล้วกันนะครับ มุมนี้เลย นะฮะ เราก็ทดลองดูนะครับ ผมก็ใช้วิธีเลือก mullion ตัวนี้นะครับ คลิกขวา select mullion on grid line delete ทิ้ง นะครับ ปรากฏว่าพอเรา delete ทิ้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าไปดูที่ plan view จะสังเกตเห็นว่า กระจกมันไม่เจอกันนะครับ กระจกมันไม่เจอกัน ค่าที่มันไม่เจอกันเนี่ย ก็จะเป็นระยะเป็น gap ที่เกิดขึ้น ตอนที่ เราตั้งค่า offset ของ panel ตัวนี้นะครับ ถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ ผมจะลองเลือกให้เจอ panel ตรงนี้ ถ้าเราไป edit type ดู จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันมีค่า offset อยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิลใน default ตอนนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันทำให้มัน ตัวนี้มันเว้นไม่เจอกันนะครับ ที่เราจะทำไงดีนะครับ มันก็มีหลายกรณีนะครับ ใน YouTube บางอันก็อธิบายบอกให้เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเปลี่ยน panel ตัวมุม นะครับ ให้กลายเป็น ใช้วิธี edit in place นะครับ แล้วก็ไปแก้ไข นะครับ แก้ไขเสร็จแต่ละอันที่ถ้าอาคารมันหลายชั้นมันใช้เวลาเยอะนะครับผมจะลองหาวิธีซึ่งซึ่งเร็วกว่านั้นนะครับ วิธีการก็คือ ง่ายสุดถ้าเราบอกว่ามันมีค่า offset อยู่ ถ้าเราเปลี่ยนค่า offset ของ panel นี้ไปล่ะเกิดอะไรขึ้น ผมจะลองง่ายๆอย่างนี้นะครับ สมมติว่า panel ตรงนี้ผม edit มันดื้อๆเลยนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนค่า offset เป็นศูนย์ นะครับ เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็โอเค จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ไอตัว mullion มันมาตัว corner มันจะใช้ได้เลยนะครับ สังเกตเห็นไหม เนี่ยมันมาชนกันพอดี เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็สามารถจะได้ corner mullion เอ่อโทษที corner นะครับที่มาชนกันโดยไม่มี mullion อย่างเรียบร้อย แต่ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆ จะเห็นว่าจริง ๆ มันไขว้กันอยู่นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสเกลนิดหน่อย จะเห็นว่ามันไขว้กัน ที่มันไขว้แบบแบบนี้ ถ้ามองใน ทรี ดี โมเดล มองในงานแบบสถาปัตยกรรมทั่วไปก็พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้นะครับ แต่จุดที่เป็นปัญหาอันหนึ่งที่เราเห็นคือเราไปแก้ค่า offset เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดูตัว mullion เนี่ย โทษทีนะตัว panel เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง mullion แต่ในความเป็นจริงแล้ว mullion ตัวกระจกมันอาจจะอยู่เพลไปทางซ้ายทางขวาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในกรณีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ วิธีก็คือ เราก็สร้างตัว profile แทนที่เป็น default ที่เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ เราก็ไปสร้าง ตัว เฟรมของเราใหม่ นี้มาดูแล้วทำยังไงดีนะครับทำเฟรมของใหม่เองนะครับ ผมจะลองทำให้ดูอย่างนี้แล้วกัน เราก็ ผมทำตัวอย่างไว้แล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนี้ คือโดยปกติเนี่ย เราจะมีตัวที่เป็น reference plane ของ front back อันนี้อยู่นะครับ เสร็จแล้วโดยปกติถ้าเราใช้ profile ที่เป็น rectangular ธรรมดาเนี่ย ตัวสี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันจะอยู่ครึ่งหนึ่งพอดี ตรงนี้ก็คือแนว offset ของกระจกนั่นแหละนะครับนั้นวิธีการที่เราจะแก้ปัญหาก็คือว่า เราสร้าง profile เนี้ยให้มันอยู่หลังแนว ตัว reference plane ตัวนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ผมแบ่งแบบนี้นะครับ กระจกมันก็จะมาเจอกันได้ตรงนี้พอดีนะครับ ซึ่งผมอาจจะทำเป็นคล้ายๆ กรณีนี้เหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่เป็น four side mullion เนี่ยนะครับ โดยการที่เรามีกระจกอยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับอีกกรณีหนึ่งเราอาจจะสร้างให้เกิด feature ที่อยู่ข้างนอกก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือหมายความว่าแนวนี้เหมือนเดิมแต่ไปเพิ่ม feature ซึ่งอาจจะมีรูปร่างต่างๆ นานาเพิ่มเติมก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เราสร้าง Curtain Wall นะครับ เอาล่ะ ผมจะลองใช้ตัวนี้ แล้วผมเอาไปใช้ในไฟล์นี้นะครับ ซึ่งจริงๆผมโหลดมาแล้วนะ ผมก็จะลองง่ายๆอย่างนี้นะครับ วิธีการคือเราจะเริ่มต้นด้วยการสร้าง Curtain Wall ใหม่เลยแล้วกันนะครับ ผมก็ไปที่ wall นะครับ ผมจะใช้ Curtain Wall ง่ายๆ จาก storefront ธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวลองมาเขียนดูนะฮะ อ๋อเราจะสร้างใหม่เพื่อไม่ให้ตีกันนะครับ วิธีการก็คือผม duplicate มาก่อนนะครับ duplicate มาตั้งชื่อเป็น storefront new แล้วกันนะสมมุตินี้แล้วกัน โอเคนะครับ เราโอเคไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย modify นะครับ ผมจะลองเขียนง่ายๆขึ้นมาก่อน ซึ่งจริงๆมันจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไร ผมเขียนเป็น corner ง่ายๆก่อน เอาละ นะครับ เสร็จแล้วเราจะ modify นะขั้นแรกก็คือเราเอา profile กรณีนี้ผมจะเอา profile อันนี้มาใช้ นะครับ วิธีการก็คือพอเราเลือก profile นี้นะครับ ถัดมา เราก็โปรไฟล์ผมโหลดมาที่นี่ชื่อนี้นะครับ เป็นโปรไฟล์ ผมก็จะไปทำการสร้างให้เกิดเป็น โปรไฟล์ rectangular mullion ใหม่นะครับ ทีนี้วิธีการผมอาจจะลอง copy จากอันนี้ก็ได้นะครับ สมมุติแล้วกันนะครับ ผม duplicate มา แล้วก็ตั้งชื่อเป็น เช่นผมตั้งชื่อเป็น four side แล้วกัน สมมุตินะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกขวานะครับ แล้วเราก็ type property นะครับ ใน type property เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า default profile มันใช้ system mullion ซึ่งเป็น default profile นะผมจะเปลี่ยนเป็นตัวที่เพิ่งโหลดเข้ามา ในที่นี้ก็คือตัว four side mullion ตัวนี้นะครับ ผมไม่แก้อะไรอย่างอื่นนะครับ แล้วผมก็โอเคไปนะครับ ผมได้ตัวนี้มาชื่อว่า ห้าสิบคูณร้อยห้าสิบ four side มาแล้วนะครับ อันนี้นะฮะ นี่วิธีการก็คือผมก็จะเอาตัวนี้มาใส่ใน Curtain Wall นี้ ซึ่งผมตั้งชื่อว่า storefront new เนี่ยนะครับ edit นะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือในนี้เราจะปรับอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ เราจะสร้างตัว glaze ใหม่นะครับผม modify นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมเอาตัวนี้ไปใส่ แล้วก็เลือกเป็น four side เลือกเหมือนกันหมดเลยแล้วกันนะครับ four side four side เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำ System Glazing ซึ่งผมแก้ไปแล้วนะครับ ให้มันเป็น offset เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วก็โอเค ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าโครงผมเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ ถ้าดูใน ทรี ดี ผมจะได้โครงใหม่ ซึ่งหน้าตาประมาณนี้ ผมหมุนดูอันนี้นิดหนึ่งโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงกระจก standard ธรรมดาเหมือน four side Curtain Wall นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาโครงตรงมุมนี้ออกนะครับก็เริ่มคลิกเลือกตัวนี้นะ คลิกขวา select mullion on grid line นะครับ unpin delete ทิ้ง อีกตัวทำแบบเดียวกัน select mullion on grid นะครับ unpin delete ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าที่มุมเนี่ยนะครับ กระจกผมก็ไปเจอกันนะครับมันถ้าเราไปดูที่ มุมนี้นะครับ มันก็จะได้กระจกไปเจอกัน มันไขว้กันนิดหน่อยนะครับ อย่างที่ผมบอก แต่ว่าผมสามารถจะ control ไอ้ตัวตำแหน่งของตัวกระจกว่ามันจะเพลไปด้านนอกหรือด้านในได้นะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับในการจัดการ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้มันเนียบจัดนะครับ ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู วิธีการจะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะดูงุ่มง่ามนิดหน่อย แต่ว่าทำให้ดู ผมแท็บไปจนเจอ Panel ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันติดอยู่ใช่ไหมครับ pin อยู่ ผมก็ unpin แล้วตรงนี้ผมจะเลือก edit in place ใน edit in place เนี่ย ผมจะกลับไปที่ floor plan ก็ได้นะ แล้วผมก็คลิกลงไป สังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมสามารถที่จะเลื่อนตัวนี้ไปนะครับ แล้วเขาก็อาจจะบอกว่าตอนนี้มันต้อง constraint มันเสียไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรแล้วก็ remove ไปนะครับ แล้วก็ finish ไป ถัดมาอีกด้านหนึ่งผมแท็บไปจนเจอนะครับ เสร็จแล้วผม unpin แล้วผมก็ edit in place เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลื่อนให้มันไม่ขบกันนะครับ remove constraint เหมือนเดิมนะครับ finish ไป ตอนนี้เห็นว่าตอนนี้มันดูเรียบร้อย ถ้าผมไปดูใน ทรี ดี นะครับ ตอนนี้กระจกของผมเนี่ยก็จะเจอกันตรงมุม ผมจะเอา thin line ออกไปนิดหน่อย จะได้เห็นนะ โอเค นะครับ สังเกตดูนะฮะตรงมุมของผมตอนนี้กระจกมันเจอกันเรียบร้อยเลยเห็นไหมก็ไม่มีอาการขบกัน แต่กรณีเนี้ยถ้าเกิดตึกมันสูง เราต้องไปไล่แก้ทุกชั้นเลยนะครับ เพราะนั้นอันนี้อาจจะต้องเลือกเอานะครับกับอีกกรณีหนึ่งนะมีคนเขาแนะนำไว้เหมือนกัน ก็คือใช้วิธีเปลี่ยนไอ้ panel ตัวนี้ครับให้กลายเป็น wall นะครับ ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ผมจะ undo ไปก่อน จนกระทั่งมันกลายเป็นตัว standard ธรรมดานะครับเหมือนเดิมนะฮะเอาล่ะ ตอนนี้เป็นตัว panel ปกติ ทีนี้วิธีการก็คือที่เขาแนะนำกันก็คืออสร้างเป็น wall นะครับ ผมจะลองทำง่ายๆ ผมจะลองสร้าง wall ขึ้นมาอันนึงนะครับ ผมอาจจะเลือกจากคอนกรีตเลยธรรมดามาก็ได้อ๋อโทษทีนะครับ ผมจะไปที่ wall นะครับ wall แล้วผมอาจจะเลือก concrete wall สักอันอะไรก็แล้วแต่ แล้ว duplicate มา edit type แล้ว duplicate นะครับ สมมติผมจะตั้งชื่อว่าเป็น panel glaze แล้วกัน สมมตินี้นะฮะ panel glaze อ๋อผมสร้างไปแล้วอันไม่เป็นไร ผมลอง duplicate มาตั้งชื่ออีกอันแล้วกัน panel Glazing อย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับพอเลือก Panel Glazing เสร็จ ผมก็จะ edit มันนะครับ Material เนี่ย ผมก็จะเลือกเป็น glass glass นะครับ เลือกเป็น glass เสร็จความหนาตอนนี้ผมจะใช้เท่ากับ panel เดิม ซึ่งตอนนี้ panel ที่ผมใช้อยู่ใน default มันเป็น ยี่สิบห้า มิล ผมใช้เลขเท่ากันแหละนะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับผมมี panel glazing อยู่อันก็โอเคนะครับ เอาละตอนนี้ผมได้แล้ว ทีนี้วิธีการทำไง ไปดูใน ทรี ดี นะครับ ผมก็ใช้วิธีง่ายๆ คือเลือก panel ตรงนี้ แล้วก็เลือก panel ตรงนี้ Control คลิกนะครับ ตอนนี้ผมเลือก สอง อัน แล้วตรงนี้มันเป็น System Panel เป็น Glaze อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เปลี่ยน unpin ก่อน แล้วผมก็เปลี่ยนมันเป็น wall ธรรมดาที่เราเพิ่งทำไปคือ panel glaze ใช่ไหมครับ panel glazing ตัวนี้ คลิกลงไป ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรากลับไปดูที่แปลน จะเห็นว่าตรงนี้กระจกมันเจอกันเรียบร้อยนะครับ ผมเอาเอา thin line ออกนะครับ จะเห็นว่ากระจกชิ้นนี้มันมาเจอกัน เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ได้ corner ที่ clean เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าเราไปดูใน ทรี ดี โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือเวลาเราทำแบบนี้ ถ้าสมมติเราทำ scheduling ของของ system panel เนี่ยนะครับ ตัวมุมที่เราไปแก้มาเมื่อกี้เนี่ย มันจะไม่ปรากฏใน scheduling นะครับ เพราะว่า category มันกลายเป็น wall ไปแล้ว ในขณะที่ panel อื่น category มันเป็น system panel ใช่ไหมครับ เป็น curtain panel ไอ้ตัวนี้มันกลายเป็น wall นะครับ ก็สำหรับงานสถาปัตย์ไวๆเราอาจจะทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับกรณีที่เป็นผู้รับเหมาคนที่ต้องการ take off quantity จริงๆ ก็ต้องระวัง ซึ่งวิธีนี้ถ้าเราจะพอทำได้ก็คือมันช่วยให้โมเดลเร็วนะครับ แต่เราอาจจะต้องใช้ Dynamo Script มาช่วยในการ extract data ออก เพื่อให้มัน include เจ้าตัว corner ที่เราทำเป็น wall ทั้งหลายแหล่ไปนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจชั่งน้ำหนักดูว่าพวกเราจะใช้แบบไหนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ